ความเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะคะ
มีแอดเด้
มีเรื่องของเศรษฐกิจยูโรโซนมาฝากกันค่ะ โดยที่เศรษฐกิจในช่วงเดือนเมษายนนั้นก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เดี๋ยวอันนี้จะอัพ
แล้วก็ปรากฏว่าเป็นข้อมูลที่ขึ้นมาแตะระดับสูงสุดในรอบ 11 เดือนค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงมีมุมมองความกังวลจากนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ที่มองว่าประเด็นเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่แม้ว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้กระจายไปอย่างทั่วถึงในทุกภาคส่วนค่ะ
สวยนะ
รายงานการสำรวจของธนาคารฮัมบูร์กคอมเมอร์เชียลเกี่ยวกับค่าประมาณดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อในยูโรโซน ซึ่งได้ตีพิมพ์โดย S&P Global เมื่อวันที่ 21 เมษายนระบุว่า การเติบโตของเศรษฐกิจในยูโรโซน ได้ปรับเพิ่มสูงขึ้นในเดือนเมษายน และแตะระดับสูงสุดในรอบ 11 เดือน โดยค่าประมาณดัชนีในเดือนเมษายนเพิ่มสูงขึ้นเป็น 54.4 จากเดือนมีนาคม ซึ่งอยู่ที่ 53.7 โดยตัวเลขที่สูงกว่า 50 บ่งชี้ให้เห็นว่าเศรษฐกิจมีการเติบโต อย่างไรก็ตามค่ะ นักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารฮัมบูร์กคอมเมอร์เชียลระบุว่า ดัชนีของยูโรโซน เผยให้เห็นภาพรวมที่ดีของเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับเตือนว่าหากพิจารณาอย่างละเอียด จะพบว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจไม่ได้กระจายตัวไปอย่างทุกภาคส่วนอย่างเท่าเทียมกัน
อากาศ อ้อมจอดเด้อ
ส่วนภาคการบริการมีความเข้มแข็งมากขึ้น ถึงแม้ภาวะเงินเฟ้อในยูโรโซนจะยังคงอยู่ในระดับสูง และรายได้ของประชาชนยังไม่สอดคล้องกับราคาผู้บริโภคที่พุ่งสูง โดยภาวะเงินเฟ้อในยูโรโซนลดลงเหลือร้อยละ 6.9 เมื่อเทียบเป็นรายปีในเดือนมีนาคม แต่ก็ยังสูงกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางยุโรปซึ่งตั้งไว้ที่ร้อยละ 2 โดยแม้ว่าความกังวลเรื่องภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจทั่วยุโรปจะเริ่มคลี่คลายลงในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะ แต่เจ้าหน้าที่ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ได้ออกคำเตือนว่ายุโรปจะเห็นการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงอย่างรุนแรงในปีนี้ โดยอัลเฟรด แคมเมอร์ผู้อำนวยการแผนกยุโรปของ IMF เปิดเผยว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในบางประเทศ และเป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างมาก อย่างไรก็ตามค่ะเยอรมนีเป็นประเทศเดียวในยุโรปที่ IMF คาดการณ์ว่าจะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปีนี้ ส่วนใหญ่เกิดจากผลกระทบทางเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นจากวิกฤตในยูเครน โดยข้อมูลของรายงานดังกล่าวนะคะ ยังชี้ให้เห็นถึงการผลิตที่ลดลงในภาคอุตสาหกรรมของประเทศฝรั่งเศสอีกด้วยค่ะ